สวัสดีครับผมครับผมสวัสดีพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมมื้อนี้มาพ้อกับแอดนะครับเช้าวัน
เช้าเที่ยง
ที่ 19 ครับผมนะครับมื้อนี้แอดเข้ามาติดตามต่อแนวทางของ พระอาจารย์ไข่ครับผม นะครับ แต่ว่า นะครับ ก่อนอื่นครับผม พอดีเมื่อวานนี้เนาะแอดลงคลิปของ คุณป้าดวงเฮงนะครับคลิปความฝันคุณป้าดวงเฮงฝันต่องวดไปครับผม มี FC หลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามานะครับซึ่งแอดอ่านเบิ่งคอมเมนต์แล้ว นะครับก็ มีหลายท่านนะครับที่บ่ได้ฟังคลิป อย่างละเอียดนะครับคอมเมนต์เข้ามา ก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะครับเอาก็ประมาณว่าบ่ค่อยดีปานใดนั่นแหละ นะครับเดี๋ยว คลิปก่อนอื่นแอดขอชี้แจงจักหน่อยครับผม นะครับ ข้อแรกครับผมหลายๆท่านยังมีความสับสนเนาะระหว่าง ป้าดวงเฮงกับแม่ดวงเฮงครับผม นะครับ แม่ดวงเฮงเนี่ยอยู่ระยองครับเวลาแอด เอาแนวทางมาลงคลิปก็จะโทรสัมภาษณ์เพิ่น นะครับแม่ดวงเฮงเนี่ยอยู่ที่ระยองนะครับที่เพิ่นฝันปูตะปะขาวมาบอกหวยนั่นแหละแล้วก็แม่ดวงเฮงเนี่ยจะมีเลขลับสายด่วน นะครับเลขลับสายด่วนเป็นของแม่ดวงเฮงนะครับเด้อเป็นคนที่ให้แนวทาง นะครับบางคนยังสับสนอยู่ระหว่างแม่ดวงเฮงกับป้าดวงเฮงครับส่วนป้าดวงเฮงเนี่ย คือ เพิ่นเป็นคนดวงดี นะครับให้ว่าถูกหวยต่อเนื่องมางวดนี้เป็นงวดที่15ครับผม นะครับป้าดวงเฮงจะมีแค่ตัวเลขความฝันครับผม นะครับ เพราะฉะนั้นมาป้าดวงเฮงกับแม่ดวงเฮงคนละคนกันครับ นะครับอันนี้คือข้อแรกครับ ข้อที่2ครับในส่วนของคอมเมนต์ครับ หลายท่านคอมเมนต์มาบอกว่าเอ้า ถูกตรงใดหา1 9นะครับเบิ่งในคลิปดูทุกคลิปไม่เห็นบอก519สักครั้ง นะครับอ๋อแม่ดวงเฮงนะครับ งวดที่ผ่านมา เพิ่นบ่ได้ เลขลับสายในสายด่วนมากครับผมมีเฉพาะตัวเลขความฝันที่ฝันว่าได้จับกบ4ตัวครับ แล้วเพิ่นให้เลขตัวเดียวคือ749 749เป็นตัวเลขของแม่ดวงเฮงครับผมซึ่ง เพิ่นฟันเม็ดเดียวเลยครับ749นะครับก็เข้าล่างคือ74ครับผม นะครับ47ออกล่าง47นั่นคือแม่ดวงเฮงครับผม ส่วนป้าดวงเฮงครับคลิปที่แอดลงไปครับในคลิปครับแอด เว้าอย่างละเอียดเลยว่าที่คุยกับป้าเนาะ เลขที่ป้าตีความฝันให้งวดที่ผ่านมาบ่ถูกครับป้าก็บอกว่าตีความฝันบ่ถูกนะครับบอกเลข FC บ่ถูกครับ2งวดแล้ว นะครับนั่นคือใจความที่คุยกันในคลิปครับ บ่ได้บอกเลยว่า ป้าดวงเฮงเนี่ยให้เลข519ครับ นะครับอันนี้แอดขอทำความเข้าใจกับ FC ใหม่เนาะ นะครับอาจจะเข้าใจผิดเนื่องจากว่าบางท่านอาจจะบ่ได้ฟังครับผม อาจจะเลื่อนไปเบิ่งเอาแค่ตัวเลข ที่จดให้ครับบ่ได้ฟังรายละเอียดการพูดคุยสนทนากัน นะครับเราก็เลยเข้าใจผิดนะครับ เข้าใจผิดนะครับอาจจะเห็นแค่พาดหัวไปว่า519ถูกเป็นแสน นะครับ ที่บอกว่าถูกเป็นแสนเนี่ย ป้าดวงเฮงถูกหวยครับเป็นแสนกาที่จริงกะบ่ถึงแสนหรอกขาดอยู่นิดเดียวครับ อันนี้คือเป็นถูกอีหลีครับถูก3ตัวตรง519นะครับแต่แอดกับบอกอยู่ในคลิปว่าคุยบอกถามป้า2งวดแล้วแต่บอกตีความฝันบ่ถูกกันตีความฝันให้แนวทางตัวเลขให้ FC บ่ถูกลงคลิปไปบ่ถูกมา2งวดแล้ว นะครับแต่ว่าป้าซื้อ นะครับตอนที่เพิ่นซื้อเนี่ยเพิ่นลงทุนเนี่ย เพิ่นถูกครับ นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติครับนี่คือถึงบอกว่าบุญไผบุญมั่นครับ นะครับ ช่วงที่พูดคุยกันในคลิปเนี่ยอาจจะคิดว่าออกว่าจะตีเลขจังไหน นะครับแต่ว่าตอนที่เพิ่นไป ลงทุนเนี่ย เพิ่นกับสินั่งพิจารณาวิเคราะห์ความฝันของเจ้าของไม่ใส่สมาธินั่งอยู่เงียบๆประมาณนี้เพิ่นอาจจะ เอาง่ายๆครับผมคือดวงเพิ่นดีเนาะ ถูกก็ถูกครับผม บอกถูกแอดก็บอกว่าบอกถูกบอกว่าถูกแอดก็บอกว่าบอกว่าถูกนะครับเพิ่นบอกว่าถูกแต่ว่าเพิ่นซื้อถูก แอดก็บอกไปตามนั่นครับผม นะครับอันนี้ก็คือทำความเข้าใจกันไหมเนาะนะครับสำหรับท่านที่บ่ได้ฟังรายละเอียดในคลิปนะครับ แต่เบิ่งที่แอดพาดหัวไปแล้วเป็นคอนเทนต์ จับเอาแค่ตรงคอนเทนต์ นะครับบ่ได้ฟังรายละเอียดเอา <laughs> บอกมาสัญญาเลยนะครับจังใดกะให้ฟังจักหน่อยเนาะครับเนาะ มานี่ในส่วนของตัวเลขอาจารย์ไข่ล่าสุดครับผม ต่องวดอาจารย์ไข่ฝันนะครับ เทวดาที่มาประชุมในโบสถ์ ก่อนจะกลับเพิ่นบอกว่าอย่าลืมวันเกิด นะครับ หลังจากนั้นพระอาจารย์ เพิ่นกะมีหมู่มาชวนธุดงค์ไปลาวครับ กะธุดงค์ไปประเทศลาวพอดีไป ในฝันครับผม ว่า เขาจะออกหวยลาวนะครับ ในฝันพระอาจารย์ก็เลยไปซื้อหวยลาวถูก6 ตัวครับ ก็คือวันเกิดของเพิ่นนี่แหละวันเดือนปีเกิดนี่แหละครับ160617ครับ แต่ว่า <laughs> แอด จัดเล่าว่านี่ครับผม
ง่ายเมื่อ
หงายเงิบครับผม กับว่าหูคือกันเนาะก็คือความฝันซื่อๆครับผม เฮากา ตีตามความฝันเราคิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะออกหวยเล่า นะครับ ก็บ่ออกครับ นะครับ ล่าสุดครับผม เมื่อคืนนี้ครับพระอาจารย์ไทยฝันครับฝันสั้นๆแต่ได้ใจความครับปูมาครับผม มาแบบโอ้ยปูร่างใหญ่ ตัวดำล่ำสันครับผมร่างใหญ่ตัวดำล่ำสันหล่อเหลาเอาการนะครับเนาะ <laughs> ลักษณะของปูครับปูพุ่มใหญ่ที่มันอยู่นี่ครับ มาแบบบ่เว้าว่าจาครับผม ยื่นให้ใบเดียวครับ อาจารย์ไข่รับเอามาครับผม ปกติปูผู้มันมาเนี่ยเพิ่นจะมีเสียงมากครับผมแต่ว่าเมื่อคืนนี้ยื่นให้อันเดียว แต่ว่าที่ลักษณะเห็นในฝันเนี่ย ร่างใหญ่ตัวดำล่ำสันเนี่ย ก็คือเป็นลักษณะของปูที่เพิ่นอยู่นี่ นะครับ พระอาจารย์ไข่รับมาใบที่เพิ่นยื่นให้ครับกระดาษ เปิดออกครับผมพี่น้องครับโอ้ยอาจารย์ไข่อ้อยไอ้ยา บ่มีตัวเลขครับผม <laughs> บ่มีตัวเลขครับแต่ว่า เป็นตัวหนังสือครับ หอหอปอครับผม อาจารย์ไข่งงหนักครับบาทนี้ ปกติเนี่ยจะเป็นตัวเลขมากครับผมแต่รอบนี้ไม่ได้พูดแต่ยื่นให้หอหอปอ เปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่อีกแล้วครับผมนะครับ เกิดก็คือ16ครับ หอหอปออ้าวสิจับจังไหนระบาดนี่พระอาจารย์สนอก คำว่าหอนี่เป็นได้ทั้ง5ทั้ง6ครับผม558 568 668 658เป็นได้หมดครับผมแต่ว่าปอนี่มีตัวเดียวคือ8ครับ มานี่ก็เอ๊ะ
เอ๊ะบางกู โอ้ยมันบ้าแล้ว
เมื่อกี้เห็นไหมครับ แอปขนหัวลุก ดำๆอยู่ตรงมุมครับผม ที่นั่งอึ้งไปเมื่อกี้กำลังพิจารณากำลังมองว่าคืออีหยังก็เลยเหลียวหาเบิ่งครับผม โอ้ยขนคิงลุกนึกว่าอีหยัง บัดใดแท้แมงวัดมาจับกล่องครับผม โอ้ยเนาะ เอา ขออภัยหลายๆครับผม โอ้เห็นดำๆมืดๆอยู่ตรงมุมแอด กำลังคิด เอ๊ะ ผมเป็นปูมากกับวันมาเนาะเบิ่งคักๆ แมงวันจับอยู่ตรงกล้องครับมันเป็นดำๆก็เลยเหลียวบ่เห็นนะครับเอามานี่พระอาจารย์เพิ่นก็เลยว่าหอปอจะแปลจังไหนดีครับผม พระอาจารย์เพิ่นแปลให้ตัวเดียวครับ ตัวนี้นะครับเด้อ พระอาจารย์เขียนสีแดงมาครับ
เลือกแต่เอาเขียนรถ
เอาสีแดงแล้วครับน้องจังหมาน
มักชอบยังไงก็เขียนเอา
นี่ครับผม หอปอครับผมพระอาจารย์แปลเป็นตัวนี้ครับผม นะครับ568ครับ นะครับ568นะครับนี่คือตัวเลขที่พระอาจารย์แปลให้จากหอปอครับผม ส่วน FC ท่านใดนะครับมีความคิดเห็นแตกต่างครับผมจะแปลเป็นตัวใดนะครับ ได้เน้นๆตัวใดมาก นะครับ แสดงความคิดเห็นมากครับแตกต่างกันหอปอเนี่ยคิดว่าจะเป็นตัวใดนะครับคิดตรงกันกับพระอาจารย์บอนะครับพระอาจารย์คิดว่า568ครับ นะครับ แต่แอดก็คิดว่าที่พระอาจารย์แปล568เนี่ย คงจะมีที่มาที่ไปครับ นะครับถ้าไม่มีที่มาที่ไปเนี่ย จะไม่ได้ ตัวเลขเม็ดเดียว นะครับ แต่ว่าถามพระอาจารย์กัน ยังบ่บอกครับผม นะครับที่มาที่ไปเนี่ย เขียนเอาตามนั่นแหละเอาสั่น <laughs> แอดกับ เหมือนแนวสิเว้าเนาะพระอาจารย์เพิ่นว่าจังซั่นครับผม เอานี่คือตัวเลข3ตัวเม็ดเดียว568ครับส่วนตัวเลข2ตัวครับฝันต่องวดครับผมพระอาจารย์จับแค่ตัวเดียวนะครับ อย่าลืมวันเกิดนะครับพระอาจารย์จับตัวนี้ครับ16ครับผม ก็คือตัวที่ขีดเส้นใต้สีแดงนั่นแหละครับผมเป็นวันเกิดของพระอาจารย์ครับผม นะครับ หอหอปอคือ568นะครับแล้วก็ที่บอกว่าอย่าลืมวันเกิดก็คือ16ครับ นะครับนี่คือสรุปตัวเลขของ อาจารย์ไข่นะครับณวันที่19มกราคม2566ครับผม นะครับ3ตัว568 2ตัว16ครับ เอากะ เอาไปพิจารณาครับผม นะครับถ้าเห็นต่างจังไดนะครับ ชอบตัวใดนะครับ ในส่วนของวันเกิด160617เนี่ย อาจารย์จับให้16ตัวเดียวนะครับให้ FC ท่านใดชอบตัวอื่นก็ลองไปจับเบิ้งนะครับเนาะในส่วนของปริศนาหอหอปอพระอาจารย์แปลให้568ครับ ถ้าบ่มักตัวนี้ชอบตัวอื่นนะครับหรือมีความคิดเห็น แตกต่าง นะครับกับ แสดงความคิดเห็นมาได้ครับผมนะครับ เอากับสำหรับคลิปนี้ครับผม สรุปตัวเลขอาจารย์ไข่นะครับ2คืนผ่านมาแล้วหลังจากหวยออกครับผม3ตัวเม็ดเดียว2ตัวเม็ดเดียว นะครับฝากไปพิจารณาไปก่อนครับหลังจากนี้ก็รอความเคลื่อนไหวต่อไปเนาะว่าปูเพิ่นจะมาเน้นมาย้ำบอนะครับอย่างตัวเลข19เนี่ย ปูย้ำถึง3รอบครับงวดที่ผ่านมาครับ รอบแรกปูเอาตัวเลขมาให้ก่อนนะครับ เอาตัวเลขมาให้ ก็คือ14หรือ19นะครับ เลข1นี่ชัดเจน เลข4เนี่ยบ่ชัด เบิ้งจังหนึ่งเป็นเลขเก้าเบิ้งจังหนึ่งเป็นเลข4ครับสุดท้ายแล้วออก19ครับเป็นเลข9นะครับรอบที่2ที่เพิ่นมาบอก เพิ่นบอกว่ามันบอกถูกแล้ว ที่มันบอกนั้นถูกแล้วนะครับซึ่ง ก็คิดเห็นไปต่างๆนานานะครับพระอาจารย์ก็คิดว่าที่มันบอกถูกแล้วก็มีอยู่2อย่างคือที่เอามาบอก805ครับ นางฟ้าบอกไว้57นะครับ แต่สำคัญครับความคิดเห็นของ FC ครับคอมเมนต์มาครับ แอด ที่ปูบอกว่าที่มันบอกถูกแล้วนะหมายถึงแอดบอกที่แอดบอกว่า419 914นี่บ่ให้ทิ้งเลขฝันตองวด FC ไปจับจุดตรงนี้ครับ แอดจะเอ๊ะ นั่นแหละครับ ก็เลยเว้าถึง3ประเด็นคำว่ามั่น นะครับพูดถึงตัวเลขใน3ส่วนนี้สุดท้ายปู่มาย้ำเป็นครั้งที่3ครับปู่อาจจะเห็นว่าเอ้ยยังพากันสับสนอยู่ ปู่มาย้ำเป็นครั้งที่3เอาตัวเลขมาให้ครับบอก มากลับตัวเลขให้จาก914เป็น419บอกว่าเก้าอยู่ข้างหลัง นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ปู่บอกที่ออกก็คือ19ครับผม นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ฟังแอดกับพระอาจารย์เว้าความฝันนะครับเนาะ FC หลายๆท่านที่เพิ่น จับใจความแล้วก็ไปแปลเอาครับเพิ่นถูกนะครับหลายท่านถูก519 3ตัวตรงเพราะว่าไปจับเอาความฝันที่บอกว่า59นาทีแล้ว ที่กลับแล้วนะครับเพิ่นก็เอา519นั่นแหละครับนะครับ เพราะว่าเพิ่นฟังละเอียดแล้วเพิ่นก็จับไปตีเอา ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวจังไหนกะรอติดตามความเคลื่อนไหวต่อไปเนาะครับเนาะครับขอบคุณครับผม